มาเจอ
นี่วันนี้เราก็
นี่นี่อยู่นี้
ถึงดอยอินทนนท์กันเรียบร้อยแล้ว
มาดิ
วิวสวยมาก แต่ถ่ายพระอาทิตย์ตกดินไม่ทัน
บอกว่าเราคลองระดับหนึ่งอีกแล้ว
ชั้นนี้เราครอง ชั้นนี้เราครองเลย บอกเลย
คลองอยู่แล้ว
บรรยากาศตอนนี้ก็อยู่
เย็นเย็นกี่องศา
ราวๆ15องศา
ใช่เปล่า
เย็นกำลังดี ไม่ใช่มั้ง เอามือเอาผ้าห่มมาทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่
อากาศดีมาก กลางคืนเดี๋ยวจะมารอดู
มันมีน้ำตกตรงนั้นด้วยป่า
วันนี้อุณหภูมิต่ำสุด
มีวิวน้ำตก
2 องศา แต่คงไม่ถึงขั้นเป็นน้ำค้างหรอกมั้ง เอ้ย ไอ้น้ำแข็ง
มีวิวน้ำตกด้วย
นี่แล้วอันนี้ไฮไลท์เลย ตั้งแคมป์ไป ดูน้ำตก <laughs> มีน้ำตกด้วย